อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางเนาะ ทุกยอดวิวที่ติดตามกันนะคะ อย่าลืมแตะกระดิ่งแตะระฆังกันเอาไว้ด้วยนะ มาด้านหน้านี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ เป็นเกจิคณาจารย์สายใต้ที่เปาเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นมีดหมอนะคะ รุ่นแรงคูนะคะ ของหลวงปู่อิ่มค่ะ ที่วัดทุ่งนาใหม่เนาะถือว่าเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดวิทยาคมนะคะ ของสำนักตักศิลาเขาอ้อ แล้วก็เป็นหลานเนาะแท้ๆนะคะ ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็ถือว่าได้ชื่อว่าเป็นเทวดาแห่งเมืองคอนแล้วก็เป็นเป็นเทพเจ้าแห่งแดนใต้เลย มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะน้องปานำคลิปนะคะอ่าไม่ใช่นำคลิปสินำกราฟิกเนาะเป็นลายของมีดนะคะ ใบมีดให้ชมกันด้านต้นคลิปแล้ว ขออนุญาตไม่แกะนะคะ เพราะว่าเขาซีลซองมาได้สวยงามมากๆ น้องปาอยากให้อ่าลูกค้านะคะ เอาไปแกะลุ้นกันเอาว่าจะได้เลขอะไร มีตอกเลขตอกโค้ดชัดเจนแน่นอนนะคะ ที่ใบมีดเนาะอ่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขามีสาม เนื้อเนาะถือว่าปอกนะคะสามแบบนะคะ แล้วก็ขนาดห้านิ้วค่ะ เป็นขนาดห้านิ้วนะ ก็มีอะไรกันบ้างตามด้านนี้เลย คือเขามีแค่สามเนื้อเท่านั้น มีปอกไม้คูนนะคะ มีปอกกระดูกและปอกเขาควาย ที่น้องปาหยิบนี่คือเขาควายเนาะ ด้านหน้าเขาติดสติกเกอร์เอาไว้เลยค่ะ ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ก็ทำงานแบบว่าผู้สร้างทำงานได้ดีและเรียบร้อยดีมากๆเลย น้องปาก็เลยไม่อยากแกะออกมา ไม่อยากฉีกออกมา อืม ก็มีเป็นมีดหมอนะคะ นี่ด้ามและปอกไม้คูนอ่ะกระสีจะน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ ด้ามและปอกไม้คูนนะ ขนาดเท่ากันทั้งหมดนะคะ ทั้งสามแบบสามเนื้อเลยก็คือห้านิ้ว นี่ ก็จะออกสีแบบน้ำตาล dark ๆน้ำตาลเข้มๆ เป็นสีไม้เข้มๆนะคะ เป็นปอกไม้คูนนะ อ่าแล้วก็จะมีเป็นปอกกระดูกเนาะปอกกระดูกเขาก็จะเป็นแบบออกสีขาวๆหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นปอกเขาควายนะคะ ก็จะสีออกแบบเขาควายเหลืองๆ ความสวยงามความมีเสน่ห์ก็แตกต่างกันไปเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ